ผมสวัสดีครับโค้ชจุน
สวัสดีครับโค้ชจุน
ครับสวัสดีครับผม
อืมครับผม ตอนนี้ออกอากาศทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ
ครับ ยินดีครับผม
อ่า
อ่าครับผม
เป็นไงบ้างครับโค้ชจุนตอนนี้อยู่ไหนครับ
ก็กำลังเดินทางกลับไปทานข้าวเย็นกับครอบครัวครับผม
ครับ
อืมครับผม
อืมตรุษจีนตรุษจีนนี้ได้ไหว้ไหมครับวันนี้
เอออิสลามครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับโค้ชจุน
ครับ
อ่าอย่างที่ทราบๆกันที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าโค้ชจุน จะไปคุมนนทบุรี เอฟ ซี
ครับ
นะครับแล้วเมื่อสองสามวันที่ผ่านมามีข่าวว่า กลับมาคุมพัทลุง เอฟ ซี เหมือนเดิม
อ่า เรื่องนี้ให้โค้ชจุนได้พูดถึงนะครับ
ครับมันเป็นยังไงครับโค้ช
ครับก็เดิมทีแรกเนี่ยผมก็ได้ไปคุยกับทางผู้จัดการทีมนะผู้กองติวนะฮะ
ครับ
ก็รายละเอียดก็คือว่าถ้าเกิดว่าผมหมดสัญญาเนี่ยก็จะมาลงมาช่วยดูแลใน ทางอีกานนท์นะฮะก็คุยรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แนวทางทำทีมนะติวก็บอกว่าทางทีมเนี่ยมีปัญหาในในเรื่องเอ่องบประมาณนะก็ไม่สามารถที่จะให้ผม ใช้งบประมาณได้สูงมาก
ครับ
นะในการทำทีมแล้วก็ปัญหาคือว่า ประสบ ภัยน้ำท่วมด้วยนะนนทบุรีผมก็เลยว่าเห็นว่าเออแนวทางทำทีมแต่น้องเขาก็หวังว่าจะใช้เด็กพื้นที่แล้วก็ตัวหลักๆก็คือเอาเด็กเก่าเป็นทรงก่อน
ครับ
นะก็เลยว่าว่าจะลงมาช่วยน้องเพราะว่าน้องเป็นเหมือนกับอยู่โรงเรียนสถาบันเดียวกันฮะเทพศิรินทร์ด้วยกัน
อืมครับ
นะฮะก็เลยว่าเออคุยแนวทางทีมแล้วก็เลยจะช่วยอยู่ในระหว่างที่ยังไม่หมดสัญญานู่นก็เลยมาช่วยดูแลตัวผู้เล่นว่ามาคัดตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมครับ
อืม คือเหมือนไปช่วยคัดตัวนักเตะ
ใช่ครับแล้วก็ปูระบบว่าเออแนวทางช่วงนี้ควรจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผม
นะครับ
อืม ครับผม เรื่องที่กลับมาคุมพัทลุง เอฟ ซี อีกรอบนี้โค้ชจุ่นตอนนี้มีการคุยกับทางผู้บริหารของพัทลุงยังครับบทสรุป
ก็ได้คุยกับทางผู้จัดการทีมนะก็ท่านก็โทรมาเองนะโทรมาบอกว่า อย่าเพิ่งเซ็นที่ไหนนะก็
อืม
อืม
ยินดีที่จะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็สโมสรก็ประกาศชี้ชัดแล้วว่าแต่งตั้งประธานซึ่งเป็นนายกของจังหวัดนะฮะคุณสานันท์นะฮะแล้วก็ทางผู้จัดการทีมก็คือนายกโกศินทร์ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุง
ครับ
ครับผม
อืมครับ
อืมก็คือตอนนี้โค้ชจุ่น จะกลับมาคุมพัทลุง เอฟ ซี แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็กลับไปครั้งนี้ก็คงไปเอาเรื่องสัญญาแล้วก็เอาตัวนักเตะที่หมดสัญญากลับมาเซ็นสัญญาแล้วก็
อืม
เสนอตัวผู้เล่นที่จะเข้ามาในในการเล่นดิวิชั่นหนึ่งกับทีมพัทลุงครับผม
อืม ที่เล็งไว้นี่มีใครบ้างครับ เห็นว่าเล็งทั้ง ดี หนึ่ง รวมถึงไทยพรีเมียร์ลีกบางคนด้วย เปิดเผยชื่อได้ไหมครับ
ก็ตอนตอนนี้ก็น่าจะรอให้น้องที่เล่นไทยลีกนะบางคนนะที่เคยผ่านในระดับไทยลีกก็คงหมดสัญญาทางสโมสรแล้วก็จบรายการนะก็คงจะชี้ชัดแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวผู้เล่นที่อยู่ในระดับดิวิชั่นหนึ่งก็คือน้องๆที่เคยทำงานร่วมกันนะหรือว่าที่เคยเล่นกับผมมาก่อนตอนที่ผมเป็นสมัยเป็นผู้เล่นอย่างเงี้ยก็จะ
ครับ
อืม
สนิทกันนะก็จะชวนกันมามากกว่าแต่ยังไม่กล้าบอกว่าคนไหนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องสัญญาเขา
อืม ครับผม
ครับผมแล้ว
อืม ก็คือมีแน่นอน
มีแน่นอน
ก็อย่างน้อยแปดคนครับผมมีแน่ครับ
แปดคนแล้วที่ต่อสัญญาครับโค้ชมีใครบ้าง
โอ้ครับ
ก็ก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าน้องเขาเขาอยากจะเดินออกนะเขาหมดสัญญาแล้วก็หา
ครับ อ่าครับ
หาที่ท้าทายอะไรเงี้ยผมก็พร้อมจะรับเขาครับ
อืม ที่โค้ชบอกว่าจะต่อสัญญากับนักเตะเก่านี่มีใครบ้างครับ
ก็ตอนนี้ตอนนี้ร่างรายชื่อให้ทั้งหมดก็คงจะเหลือไว้สิบหกคนครับผม
สิบหกคน
คือสิบหกนี่เป็น
ครับตัวหลักอยู่ครบครับ ตัวหลักอยู่ครบฮะ
อ๋อ ที่โพลิเตะในศึกดีสองฤดูกาลที่แล้วนี่คือเอาไว้หมดเลยนะครับที่เป็นตัวหลัก
ก็ไม่หมดฮะก็ตัดออกไปสิบคนฮะน้องๆก็มีตัวต่างชาติที่ออกไปสองคนแล้วก็มีนักเตะที่ขอลงมาเล่นทีมอื่นดิวิชั่นสองนะฮะแล้วก็มีน้องๆที่บางคนที่หมดสัญญาแล้วก็เขาไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับทีมต่อเพราะว่าเขาหนึ่งเรื่องหน้าที่การงานที่ต้องกลับไปอยู่จังหวัดตัวเองด้วยครับ
อืมครับผม
อืมครับ
และงบประมาณในการทำทีมฤดูกาลหน้านี้ตอนนี้บอร์ดบอกไหมครับว่าให้เท่าไหร่
ก็ทางทางทางผู้ใหญ่ก็ตอนนี้ประสานเรื่องงบประมาณนะแต่ว่าอย่างน้อยในขั้นต่ำที่ที่ทางพูดให้ฟังก็คือว่าสิบห้าล้านเนี่ยต้องต้องมีแน่นะครับในเล็กแรกเนี่ยก็คือจะต้องหาเงินมามาตรงตรงค่าใช้จ่ายตรงนี้ผู้ผู้การทีมก็เอ่ยปากฮะว่าสิบห้าล้านมีแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์หลักๆเข้ามาแล้วก็มีการขายหุ้นในจังหวัดด้วยนะฮะก็น่าจะไม่น่าเกินยี่สิบห้าล้านได้ครับ
อืมครับ
อืมครับผมแล้วเป้าหมายเบื้องต้นนะครับที่ตั้งไว้ปีนี้เป็นการเล่นดีหนึ่งปีแรกด้วย
ก็เราน้องใหม่จริงๆนะเราเราลำบากที่ว่าเรายังไม่รู้ประสบการณ์ในดิวิชั่นหนึ่งไม่รู้จักว่าทีมทีมใหญ่ เล่นยังไงแล้วก็ประสบการณ์เราเราเราพูดง่ายๆเราเราเป็นทีมต่างจังหวัดเล็กๆทีมนึงนะเราเดิน
ครับ
ครับ
มาตรงนี้ผมมองว่ามันก็ถ้าเกิดเกาะหนึ่งในแปดได้ผมว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะแล้วก็ผมแต่ถ้าเกิดได้ตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพสูงๆผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะหนึ่งในสี่ผมผมผมคิดว่าน้องทำได้นะ
อืมครับ
อืมก็มีโอกาสเลยถ้าคิดว่าได้ผู้เล่นที่ฝีเท้าดีเข้ามานี่ก็ลุ้นติดหนึ่งในสี่เหมือนกัน
ใช่ครับก็ก็น่าจะได้ลุ้นกับเขามั้งครับ
อืมครับผม อ่าตอนนี้ความพร้อมทีมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับถ้าพูดถึงตอนนี้
ก็ เอ่อวันจันทร์นี้คงจะเริ่มเริ่มเริ่มที่จะเรียกกลับเข้ามาเรื่องฟิตเนสก่อนนะครับแล้วก็เรื่องตัวผู้เล่นผมจะต้องพาน้องตรวจร่างกายทุกคนนะก็คือจะเก็บเก็บรายรายรายละเอียดของแต่ละคนนะว่าใครจะเป็นยังไงบ้างนะว่า เรื่องฟิตเนสก่อนอาทิตย์แรกก็คงจะเอาเรื่องฟิตเนสเป็นหลักก่อนแล้วก็จะต้องหานักกายภาพที่ลงมาดูแลน้องตรงนี้ก่อนเพราะว่า
อืมครับ
ตอนนี้ผมคงต้องต้องเร่งเดินเดินเดินหาตัวผู้เล่นก่อนครับผม
อืมโค้ชจุครับผมเคยคุยกับจุมีช่วงหนึ่งบอกว่าถ้าจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยนักเตะที่จะต่อสัญญาเพิ่มเนี่ยเรื่องค่าเหนื่อยนี่ก็ต้องมีการเพิ่มเติมด้วย
ครับเอาแน่นอนฮะ
เรื่องนี้นี่เสนอบอร์ด
ครับก็ก็คุยกับน้องฮะทุกคนที่ที่ที่เคยเล่นดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองกับผมมานะฮะทุกคนทำผลงานให้กับทีมมาทุกคนต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้น
ครับ
ก็ผู้ใหญ่ก็รับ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 ปากนะฮะว่าทุกคนต้องต้องได้เงินต้องรับเงินเดือนเพิ่มทุกคนครับผม
อืมเพิ่มนี่คือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็จากเดิมที่เคยได้สามหมื่นก็เป็นสี่หมื่นฮะเห็นเบื้องต้นที่ผู้ใหญ่พูดไว้ให้ฟังครับผม
อืม ครับผมเอาคุณจุนเรื่องนี้ถามไม่ถามไม่ได้เลยคือหลังจากที่
อืม
ที พี แอล เนี่ยเขากำหนดมาแล้วว่าผู้เล่นต่างชาติ ดิวิชั่นหนึ่งรวมถึงไทยพรีเมียร์ลีกรวมถึง ดี สอง ด้วยเนี่ยเขาจะใช้ระบบ ห้า สามบวกหนึ่ง ก็คือสามเนี่ยเป็นต่างชาติบวกหนึ่งเป็นเอเชียโค้ชจุ่นเห็นด้วยเรื่องนี้ไหมครับความคิดเห็น
โอ้ดีใจฮะดีใจมากเป็นอย่างนี้มันต้องผมดีใจมากเพราะว่ามันหลักสากลอยู่แล้วนะว่าทั่วทั่วทุกประเทศในเอเชียเขารองรับกันอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นผลดีกับกับทีมที่เรื่องมาด้วยนะว่าเป็นการที่มันอยู่ด้วยกันแล้วทำให้ไม่ชิงความได้เปรียบกันมากแล้วก็เอ่อการที่จะเซ็นนักเตะต่างชาติเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงแต่ละทีมผมมองว่าทำให้ทุกทีมแพ้พอๆกันมีโอกาสที่จะสู้กันสูสีขึ้นครับผม
ครับผม
อืมครับผมก็คือเห็นด้วย
ส่วนใหญ่จะเห็นด้วยนะ
<laughs> เห็นด้วยครับ
ครับผม
ก็ สุดท้ายโค้ชจุ่นครับ แฟนบอลนี่ มีรู้สึกว่าดีใจมากที่โค้ชจุ่นกลับมา
อืม
ครับ
โค้ชจุ่นมีอะไรอยากจะฝากแฟนบอลไหมครับ
ครับ
ก็อย่างแรกเลยก็ฝากทางทางอีกานนท์ก่อนนะก็ดีใจนะที่ที่แฟนทางอีกานนท์เขาก็ต้อนรับเราอย่างดีแต่ผมก็เหมือนกับว่าติดสัญญาแล้วก็ทำงานต้องสานต่อด้วยไม่อยากทิ้งการแข่งขันนะครับก็ฝากขอโทษทางทางผู้ใหญ่ทางอีกานนท์ด้วยนะครับที่แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะให้เป็นสโมสรแรกที่ผมจะกลับมาหานะครับแล้วก็ถ้าเกิดทางพัทลุงเนี่ยผมก็ดีใจนะครับดีใจที่แฟนบอลพัทลุงให้เกียรติผมทุกครั้งนะว่าผมจะเดินออกไปหรือว่าผมยังอยู่ในทีมเนี่ยผมรู้สึกตื้นตันใจว่าเออครั้งหนึ่งเรามาจังหวัดไกลๆแล้วเขาให้ความต้อนรับเราอย่างนี้ก็มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าในระดับดีหนึ่งเราจะเดินขึ้นสู่ไทยลีกไหมทีมจังหวัดเล็กๆก็ขอแรงใจเชียร์ในบ้านเยอะๆทุกนัดผมว่าเรามีลุ้นนะในบ้านทุกนัดครับผม
ครับ
อืม
อืมครับผมอ่าในช่วงนี้ขอบคุณโค้ชจุ่นครับคงได้มีโอกาสพูดคุยกันใหม่
ได้ครับยินดีครับผม
อ่า ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ